สวัสดีค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องทาง YouTube ค่ะ ฟอร์ดป้ายแดง by lek วันนี้นะคะ เล็กจะพาทุกท่านมาชมรถนะคะ DBL XLS นั่นเองค่ะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ DBL XLS คันนี้นะคะ มากับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ แรงม้า 170 แรงบิด 405 นิวตันเมตร เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ 4 ประตูคันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายนะคะ อยู่ที่ 879,000 บาทค่ะ แต่งเท่ๆหล่อๆแบบนี้รอบคันเลยนะคะ OPTION เนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเล็กพาไปชมค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เล็กขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง YouTube ของเล็กเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ สกู๊ปฝากระโปรงนะคะ ติดตั้งเป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะ ก็คือเป็นสกู๊ปฝากระโปรงบานใหญ่ ๆนะคะทำสีเดียวกับสีตัวรถค่ะ แต่ว่าเราก็ใช้ตัดนะคะด้วยสีดำค่ะ ตัวนี้มานะคะก็จะเป็นสีแดงค่ะ กระจังหน้านะคะ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD สีดำตัดขอบด้วยสีแดงค่ะ เข้าชุดกับม้าสีแดงเป็นอย่างดีเลยค่ะ พร้อมด้วยมีไฟนะคะ ไฟจิ๋วนะคะ อยู่บริเวณด้านบนของตัวอักษรค่ะ ตัวนี้ด้วยค่ะ ตัว XLS นะคะกันชนด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ส่วนห่วงลากจูงนะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้กับตัวรถค่ะ แล้วก็มีครอบไฟตัดหมอกค่ะ โครเมียมให้ด้วยค่ะ ไฟหน้ารูปทรงตัว C cam นะคะ มี Daylight นะคะ ไฟวิ่งกลางวันค่ะ รูปทรงตัว C แบบนี้เลยค่ะ มีระบบป้องกันการแยงตาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือได้ติดตั้ง ครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ ก็ทำให้ลายเส้นนะคะ ก็จะ ลายเส้นเนี่ยก็จะรับกับกระจังหน้าได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คิ้วล้อแบบเรียบนะคะ ขนาด 4 นิ้วค่ะ จับคู่มากับแม็กนะคะ ขนาด 20 นิ้วค่ะ หน้ายางจะอยู่ที่ 275/55R 20 ค่ะ ตัวนี้ก็ จะยกสูงเพิ่ม 3 นิ้วนะคะ พร้อมด้วย ติดตั้งนะคะตัวปีกนกค่ะ เป็นปีกนกของแบรนด์ OPTION นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ แม็กก็จะตัดเป็นสีดำแดงแบบนี้เลยโหเข้าชุดกันมากๆเลยค่ะ สีดำตัดแดงค่ะ รุ่นนี้ยกสูงนะคะ มีบันไดข้างมาให้กับตัวรถนะคะ ด้านข้างเนี่ยได้ทำการติดตั้งนะคะ กราฟิกสติกเกอร์ค่ะ สีเทาค่ะ สาดยาวไปจนถึงด้านท้ายเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมด้วยมีไฟเลี้ยวนะคะ ที่บริเวณกระจกมองข้างค่ะ ฟิล์มให้เป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ เกรดพรีเมียมค่ะ รุ่นนี้ คันนี้ลูกค้าก็จะเลือกเป็นฟิล์มมืดนะคะ ราวหลังคาสีดำนะคะ พอเราติดตั้งราวหลังคาเนี่ย มันทำให้รถของเรานะคะ มีความแบบดูสปอร์ตเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะคะ ติดตั้งเบ้ากันรอยให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมด้วยครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ด้านท้ายนะคะ จะมีบันไดปีนขึ้นลงค่ะท้ายกระบะค่ะ สังเกตสติกเกอร์นะคะ ก็จะสาดยาวไปจนถึงด้านท้ายกระบะเลยค่ะ มาที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ มือจับกระบะท้ายนะคะ สีดำด้านค่ะ พร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ บริเวณมือจับกระบะท้ายค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ได้ติดตั้งฝาครอบฝากระบะท้ายค่ะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย อักษร FORD สีดำตัดขอบแดงนั่นเอง ก็คือเข้าชุดกับตัวชุดแต่งของคันนี้เลยค่ะ โลโก้ฟอร์ดนะคะ มีกล้องถอยอยู่บริเวณนี้เลยค่ะ กันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ไฟท้ายเนี่ยได้ทำการติดตั้งครอบไฟท้ายให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันบ้างนะคะ แผงข้างนะคะก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ กระจกสีบานปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าค่ะ ล็อกรถปลดล็อกค่ะที่บริเวณ แผงข้างค่ะ ช่องแอร์นะคะ สีดำด้านค่ะ แต่ว่าก็จะตัดขอบด้วยออกสีเทานะคะ ยาวตัดขอบ เทาไปยาว บริเวณกลางคอนโซลค่ะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟหน้าออโต้นะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมท immobilizer นะคะ สามารถพับเก็บได้ค่ะ รุ่นนี้จะใช้กุญแจสตาร์ทนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ multifunction ค่ะ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ จอหลังพวงมาลัยขนาด 8 นิ้วค่ะ เป็นจอดิจิตอลเลยขนาดใหญ่ค่ะ ตัวอักษรนี่ใหญ่มากๆ ใช้งานง่ายค่ะ มากับจอกลางนะคะ ขนาด 10 นิ้วค่ะ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ แอร์ค่ะ ปรับระดับ ปรับพัดลมอุณหภูมิค่ะ มีช่องเสียบ USB เสียบ Type C ค่ะ ด้านล่างค่ะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ บริเวณกลางนะคะ หลังเบรก ข้างๆเบรกมือเนี่ย ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยค่ะ มีที่พักแขนนะคะ แล้วก็ มีช่องเก็บสัมภาระค่ะ XLS นะคะ เบาะเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าลายของเขาเนี่ยก็จะเป็นลายพรีเมียมนั่นเองค่ะ มาที่เบาะตอน 2 กันบ้างนะคะ ก็ ของเบาะตอน 2 นะคะ ด้านข้างก็จะมีที่ วางแก้วน้ำนะคะ หรือว่าขวดน้ำเล็กๆค่ะได้เลยค่ะ บริเวณเข่านะคะ จะมีช่องเสียบชาร์จรถนะคะ เบาะนะคะก็จะกว้างขวางค่ะ 4 ประตูก็จะกว้างมากๆเลย เป็นไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว 4 ประตู XLS สีดำนะคะ แต่งตัดสีแดงเท่ๆแบบนี้เลย อย่าลืมนะคะ สนใจฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงเล็ก โทรหาเล็กเลย 089-898-0981 หรือจะทักมาที่ช่องทาง YouTube หรือจะทักมาที่ Line ก็ได้เดี๋ยวเล็กทิ้งบาร์โค้ดไว้ให้ค่ะ ไม่ว่าจะสนใจกระบะแคปกระบะ4ประตูเอเวอเรสต์7ที่นั่งนะคะ หรือจะเป็นแรปเตอร์ดีเซลเบนซินค่ะ มีจำหน่ายให้ลูกค้าทุกรุ่นค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลใจไปเลย เล็กมีไฟแนนซ์ดูแลลูกค้าทั่วประเทศ และยังสามารถจะส่งรถให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วันนี้จบคลิปการรีวิว DBL XLS ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ